อันดับสอง
ว่าไง
พ่อมดอันดับห้า ว่าไง เสียงเองเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะเหมือนเองปะล่ะเหมือน
อ้าวแล้วเรียกพวกข้ามาทำไมเนี่ย
ไปบ้านข้ากันปะ
ไปดิ ไปกันเลย
งั้นตามข้ามา
เมื่อไหร่เองทำหน้าปกติเนี่ยทำแต่หน้าเครียดเนี่ย
อีกสักพักหนึ่งไปไปไป go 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 ตามมาเลย go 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 ถึงแล้วล่ะเดี๋ยวก็เนี่ยทางเดินเข้าบ้าน
โอ้โหบ้านเองโคตรใหญ่อ่ะ
ทางเดินโคตรยาวอ่ะเออใช่บ้านข้าใหญ่โตปะล่ะใหญ่มากเอ๊ะแล้วบ้านแกคือปราสาทนั่นน่ะใช่ ข้างบนนู่นน่ะโคตรไกล อีกประมาณ10 นาทีถึงบ้านเราอ่ะ ไม่ถึงหรอกแค่1 นาทีก็ถึงแล้ว เออใช่ข้าก็ว่างั้นแหละ
ไปกันเลย go go go
เราวิ่งไปเลยดีกว่าเห็นด้วย
go go go
มาเข้าบ้าน go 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 ตื่นสักที ก็ไม่เห็นเหนื่อยเลยนี่
ไม่เหนื่อยบ้าเลยเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย
ข้าก็เหนื่อยนิดนึงนะ
ว่าแต่เราไปชมบ้านกันดีกว่าไหม
เออใช่บ้านนี้โคตรสบายว่ะเออข้าก็มาที่นี่ประจำแต่ข้าก็มานอนไง บ้านโคตรหรูอะบอกเลยอย่างกับปราสาทคฤหาสน์
เกินไป
แม่งชมมากก็ได้นะเขินอะแล้วบ้านพวกเองเป็นยังไงบ้างอะ
ธรรมดา
บ้านข้าก็ธรรมดาไม่เท่าเองหรอกบ้านข้าหรูสุดสินะ <laughs>
นี่ขามเหรอเนี่ย
ว่าแต่นี่คืออะไรหุ่นรบประจำกายของข้าแต่ข้าเบื่อข้าก็เลยเปลี่ยนเป็นหินเปลี่ยนมาทำไมเฝ้าบ้านดีกว่าไหมมีคนเฝ้าบ้านให้ข้าอยู่แล้วใครอ่ะ ออกมาเลย go go go
ใครมาเหรอน้องเท่
นี่คือพ่อมดอันดับสองคนที่อ้วนๆน่ะพ่อมดอันดับห้าก็คนที่นั่งโซฟาอ๋อสวัสดีนี่พ่อมดยอดหรือพ่อมดอันดับหนึ่งเหรอโอ้โหแต่งตัวโคตรหรูหราก็อยู่บ้านหลังเดียวกันน่ะหรูหราเป็นธรรมดา
เรียกใครอ้วนวะ
ก็เองไง
ก็เองไง
โอ้โหว่าข้าเต็ม
ใช่ว่าเต็มๆเลยแหละ
แต่ถ้าให้พ่อมดยอดหรือพี่เองอะ คุมบ้านนี่ก็โอ้โหโคตรโหดอะบอกเลย ใครก็ไม่กล้ายุ่งอยู่แล้ว
เออจริงขนาดข้ายังไม่ยุ่งเลยเนี่ย
ใครต่างก็กลัวข้าอยู่แล้ว
พี่ข้าก็โหดอย่างนี้แหละว่าแต่พวกเราเอาไงต่อดี งั้นเดี๋ยวข้าไปเอาอาหารมาให้
เอามาเลยกำลังหิวอยู่พอดี
สู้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 
แค่นี้ต้องสู้สู้สู้ด้วยเหรอใกล้ๆเอง
เอารับอันนี้เป็นเครื่องดื่มรับดีๆนะเว้ย
เฮ้ยเอางานลงมาได้โอ้ my god ตั้งแบบอัจฉริยะ
ไม่หกสักหยดโคตรมหากาพย์เทพ เอารับ
ไหนดูสิอะไรจะมาเราไม่ต้องรับก็ได้นะมันวางตรงโต๊ะของมันเองนั่นไงมันคือพิซซ่า โอ้ยกันหน้า
สงสัยพิซซ่าคงโกรธว่าพูดอย่างนั้นแหละ
พูดเยอะก็ดีไม่ใช่เหรอ
มาพวกเรากินกันเถอะ
มากินพิซซ่าของเรากันเถอะดีกว่างำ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 
งั้นข้าขอบ้างโอมเพียงงำงำ งำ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 โอมงำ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 
งำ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 
เหลือหนึ่งชิ้นใต้เขาบอกว่า ชิ้นสุดท้ายจะเป็นคนที่เท่มากสุดในโลก
เอาไว้ให้ข้ากินดีกว่า
เฮ้ยข้าขอแล้วกันนะ
ค่ะทางได้เว้ย
งำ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 
เฮ้ย ของข้า
เองเอาแบบนั่นได้เหรอเนี่ย
ก็บอกแล้วข้าขอ
ข้าไม่เอาก็ได้
ข้า อดแล้วเนี่ย อด แค่นี้ต้องชำระ มาสิ ก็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 เฮ้ยเขายังไม่ได้กินเลยนะเว้ยสมน้ำหน้า กล้าว่าข้าเหรอ มาสู้กันปะล่ะ มาดิ คิดว่ากลัวมั้ง
ตัวที่หนึ่งเริ่มไฟเออ
ครอกฟี่ ฮะเอ็งก็กลัวข้าเหมือนกันนั่นแหละ